เว้าความฝันเรา
ค่ะ
วันวันหนึงน้องสูคือว่าได้ได้โชคถูกเลขบ่
ค่ะก็ได้มาสองงวดแล้วค่ะ
ได้เลขมาจั่งไหนเห็น
ความฝันค่ะ ความฝัน
ฝัน เอ้าถูกมาจักงวดละเลขเว้าอยู่นี่
สองงวดค่ะสอง
สองงวด
ค่ะ
โอ้ยเลขถูกสองงวดขอเบียร์กินจักขวดก็บ่ได้เนาะบ่รู้เดะนี่เขาก็รู้
ค่ะ โอ้เดี๋ยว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 อย่าเฝ้าถามค่ะอย่าเฝ้าถาม
อืมไม่หยังล่ะบัดนี้
ค่ะก่อนอื่นอันใจบุญมากบ่ค่ะ
มามาอยู่ค่ะ
โอ้อันทางสูไหมค่ะหมู่เห็นนั่นว่าใส่หนาคือใสขึ้นคือเนียนขึ้นแท้จังซี่ไหมค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะอันหมู่ก็เลยขออยากสั่งนำจังซี่ไหมจ๊ะ
อ๋อได้ได้ค่ะเอาเอาจักต่อ
เอาเอาจัก
อิหยังสีสเปรย์บ่
บ่ค่ะครีมค่ะ
ครีมค่ะ
โอ้
ครีมจ้ะ
ตอนตอนนี้เหลืออยู่สิบกระปุกค่ะ
เอาเอาเอาจักหกค่ะหกค่ะก็จะได้ค่ะไปฝากหมู่นำจังซี่ไหมคะ
เอา เอาหกนะคะเนาะ อ๋อค่ะค่ะเดี๋ยวถึงจัดให้
ค่ะ
อืมอ่ะโอเคบัดนี้แล้วแล้วบ่สุแผนกความงามทั้งหลายแหล่
ค่ะแล้วค่ะ
แล้วแล้วแม่นบ่
ค่ะก็
คันแล้วแผนกความงามแล้วฝันว่าจังไดคือได้มาถืกคักถืกแน่เนี่ย
อันงวดที่ว่ามันออกหกแปดไหมค่ะทางสุกับฝันว่าอันมีผู้ชายคนหนึ่งเพิ่นมาบอกว่าให้ซื้อเลขในเด้อแปดหกค่ะทางสุก็ได้ซื้อไว้แปดหกหกแปดนะคะก็คือกลับกลับไปนํค่ะ
เสื้อตัวเดียวโคตรโพดนี่
แม่นค่ะ ซื้อตัวเดียวค่ะ เพราะว่าเพิ่นบอกให้ซื้อแปดหกนะแม่ค่ะงวดงวดที่มันออกหกแปดแม่จ้ะ
ครับ อืม
ค่ะแล้วงวดที่ต่อมามันออกสามหกนะแม่ค่ะ ก็ฝันว่า อันเขาเจ้าแก่แก่เนื้อขึ้นรถของแม่พรพารวยนะแม่ค่ะ
โอ้
ค่ะแก่เนื้อขึ้นมาเต็มรถเลยค่ะ แอดก็ทะเบียนรถมากันหนึ่งหกสามเก้านะแม่ค่ะ ก็เลยซื้อ
อืมอืม
ซับไปซับมาอยู่ในหันนะแม่ค่ะ
โอ้ให้ว่ามันบ่ธรรมดาตัวนี้คันฝันแม่นเลยตัวนี้ว่าจั่งซี้เนาะ
ก็ ค่ะ
งวดนี้ฝันบ่ฮี่นี่
งวดนี้ก็ฝันอีก
บ่
ค่ะ ว่าอันเขาเจ้าแก่ป่าคือเก่าบ่นี่แก่ป่าขึ้นเต็มรถคือเก่า
เอารถคันไหนแก่บัดนี้
รถอันของพรพารวยไหมค่ะ
รถคันเก่าอีก
แม่นค่ะ
ห่วยมันก็สิเที่ยวออกแต่ตัวเก่าอยู่นี่มันแม่นบ่เลขเดี๋ยวนี้
ก็บ่บ่มั่นใจ
ทะเบียนอีหยังก่อนเลขพรพารวย
เลขพรพารวยเป็นหนึ่งหกสามเก้าค่ะ
หนึ่งหกสามเก้าอ้าเลขทะเบียนสวยเนาะ
ค่ะ กันทางทางของซูมักซูก็มักสามเก้าค่ะ
บ่
จ้ะ
แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วคันฝันเกี่ยวกับรถกับลาเนี่ยคันฝันเกี่ยวกับรถนี่มักสิออกป้ายทะเบียนเป็นซั่นบ่
เพราะว่ามันก็ออกมาแล้ว ค่ะแม่นค่ะ เพราะว่างวดนั้นงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้กับฝันมันก็ออกสามหกคือกันค่ะ
อืมเอ้าก็ลองเบิ่งเนาะมันถูกสองงวดแล้วบ่แน่เดะงวดนี้อาจสิเข้าเป็นงวดที่สามก็ได้เนาะอันนี้ก็ถือโอกาสนำเสนอตัวเลขของน้องสุเนี่ยนะครับ
ค่ะ
โดยการแกที่ฝัน ฝันดูว่าเป็นคนฝันบ่อยบ่ฝันดูบ่ปกติ
ก็ฝันบ่อยค่ะ ก็ได้มางวดที่แล้วก็ได้
บ่หมายถึงงวดหนึ่งน่ะฝันดูบ่สิเดะ
<laughs> บ่ค่ะก็ก็ฝันเทื่อเดียวนี่ค่ะ
บ่
ค่ะ
ว่าสิฝันเป็นปุ่มโยนบ่ไหวเดะ
บ่ค่ะบ่ค่ะ
โอ้อันนี้เว้าเว้าหยอกน้องสุซื่อเด้อ
ค่ะ
แต่ว่าที่จริงแล้วงวดนี้ฝันว่าได้เอารถเนาะเอารถแม่พรนี่
ค่ะ
แก่ป่า
แก่ปลา
หรือเพิ่นเอารถแม่พรแก่ป่ามาให้
แก่ปลา เรานี่แก่ไปแบ่งปันผู้อื่นนำจั่งซี้แหมค่ะ
โอ้แก่ป่าแก่ป่า
ค่ะ แก่ไปไปแจกเขาเจ้านำจั่งซี้แหมค่ะ
ปลานานาชนิดหรือเป็นปลาอีหยังบัดนี้สิได้ตีซอยกัน
กับ ปลาปลาปลาคล้ายๆพวกปลามีมีเกล็ดแหน่จักหน่อยปลาปลาขาวบ่ค่ะรึปลาอิหยังมันตะตะเพียนบ่จั่งใดนี่ล่ะค่ะ
อืม อืม
แต่ว่า
โอ้เป็นพวกปลามีเกล็ดเนาะ
ทาง ค่ะทางสุก็บ่ค่อยรู้จักว่ามันพันธุ์อิหยังจั่งซี้ค่ะ
บ่ บัดนี้คันสมมุติว่าฝันเห็นปลาในลักษณะนั้นเฮาสิตีเอาเลขทะเบียนรถหรือสิตีเอาลักษณะอ่าเฮาเห็นปลาปลานี่ก็สิตีเป็นเจ็ดจังซี้จังน้องสูเองก็สิตีเป็นสี่จังซี้นะ
ค่ะ
หรือเฮาสิตีจังซั้นหรือตีทะเบียนรถเลย
ก็แล้วแต่ทางพี่น้องเพิ่นตีแหมค่ะ เพราะว่าสุก็ฝันยามใดก็ตีแต่ทะเบียนรถจั่งซี้แหม้จ้ะ
โอ ตัวเจ้าของเองบ่ได้ตีเป็นอื่นไกลไปก็นั่น
ค่ะ
ก็คือตีเป็นทะเบียนรถเลย
จ้ะ เพราะว่าตีเลขบ่บ่ค่อยเป็นแหมค่ะ
อืม โอ้อันนี้เขาเอิ้นว่าเป็นนำวาสนาอีหลีเด้อซื้อทะเบียนรถก็ถูก
<laughs>
เออบ่แม่นฝันนั่นดอกบ่บ่แม่นตีฝันถูกเดะนี่ความหมายคือว่าเอารถคันนี้แก่ก็ซื้อทะเบียนเลยสินะ
ค่ะ
ก็ถือว่าง่ายๆได้โชคมาง่ายๆนี่ล่ะก็คือเฮาสร้างสมบารมีมาตั้งแต่ชาติปางก่อนคือใดก็บ่จักไว้ได้มามีโอกาสได้โชคได้ชัยง่ายๆอ่างวดนี้กะว่าสิโกยเอาเป็นเงินแสนพุ่นตัวงวดนี้เนาะ
ก็สิว่าสิเอาหนักอยู่ค่ะ
อืมงวดนี้จัดเต็มไปแล้ว
ก็จัดเต็มแล้วค่ะ
ลอตเตอรี่เหมาแผงมาแล้ว
ก็หลายใบอยู่ <laughs> ได้หลายใบอยู่ค่ะ
อ่านี่ก็คือ
ค่ะ ค่ะอันนี้ก็ให้ถามนำแหน่เด้อค่ะเด้อ
น้องอ้อ
ค่ะ
ว่าจะฮู้นะว่าใช้ครีมของใจบุญนี่
โอ้
จักตลับแล้วมันคือหน้าขาวกว่าเก่าหลาย
แค่ตลับเดียวค่ะ ใช้เซรั่มนำ
โอ้ใช้เซรั่มนำ
ค่ะ
ก็อยากรู้นะทางทางคนอื่นเพิ่นก็หาเพิ่นอยากใช้นำจั่งซี้นะก็สิ
ค่ะ
ได้บอกเขาเจ้าถูกจั่งซี้นะโอ้ตลับเดียวติค่ะ
ตลับเดียวค่ะ แต่ว่าเซรั่มนี่ยังบ่หมดเด้อค่ะ
ตลับเดียว
เซรั่มนี่ค่ะ
โอ้ค่ะโอ้โอ้ค่ะค่ะเพราะว่า
อืม
แต่ว่าสั่งอีกแล้วใกล้หมดแล้วค่ะ
โอ้
โอ้ข้อยสัมภาษณ์แล้วง่ายบ่เนาะยากนำความงามเขานี่เนาะ
<laughs>
<laughs> แบ่งปันแบ่งปันค่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
ทางหมู่นี่ก็สั่งมาหลายคือกันค่ะแต่ครีมใจบุญบ่พอเพิ่นว่าบ่พอ
อา บ่ บ่แม่นโฆษณาขายเด้อครับเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อที่จริงผมมีเจตนาที่มาสัมภาษณ์แค่อันนั้นเท่านั้นมาสัมภาษณ์เอาเลขเท่านั้นเด้ครับบ่ได้มาเจตนาที่มาขายครีมนะครับเด้อบ่แม่นพรีเซนเตอร์ขายครีมอันนี้มาสัมภาษณ์ฝันนะเออเพิ่นฝันจังไดก็นำเสนอไปจังซั่นเพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องท่านใดนี่ที่อยากซื้อเลขก็ต้องซื้อครีมเอ้าบ่แม่นบ่แม่นพี่น้องท่านใดนี่คันชอบตัวเลขของอ่าในส่วนของน้องสุนะครับก็ลองเอาไปเป็นแนวทางเบิ่งเอาไปวิเคราะห์เบิ่งว่าเพิ่นฝันนี่ผู้ใดฝันทุกคนน้องสุก็ฝันหลายท่านหลายคนที่กำลังถ่ายทำอยู่นำกันนี่ฝันเบิดแต่ผู้ใดสิฝันแม่นบ่แม่นอ่าในส่วนของน้องสุเองนี่ก็ถือว่าน้องสุนี่เป็นอ่าคนโชคดีผู้หนึงนะครับอ่าเราฝันจังซั่นเราก็มาซื้อเราก็ได้โชคแล้วแต่ว่าเที่ยวที่มานี่เราฝันเกี่ยวกับรถคันนี้อีกแล้วซึ่งทะเบียนรถก็คือหนึ่งหกสามเก้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ว่าสิออกบ่ออกนี่ก็เป็นอีกกรณีหนึ่งนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพ่อพี่น้อง
ค่ะ
อ่าถือผิดอย่าว่ากันอืมบัดนี้หลังจาก ที่ฝันเห็นทะเบียนรถแล้วเนี่ย หลังจากที่เสี่ยงโชคไปแล้วหยิบโชคลอตเตอรี่ตอรี่ที่น้องสุพูดถึงนี่เนาะ
ค่ะ
อ่า หลังจากนั้นมาน้องสุฝันเป็นตะถืกบ่เลข
กันก็บ่ได้ฝันปานใดแหมค่ะ มีแต่แบบว่า
ฝันขอรอกกระแดะ
แม่นค่ะ
โอ้ยังบ่จับใจความบ่ได้ความหมายคือคือบ่ฝันเป็นตัวเป็นตะ
จับใจความบ่ได้ ค่ะ
อืม แต่ว่ามีอิหยังเป็น อ่า เป็นอิหยังที่บอกให้เฮารู้จักว่าเออสมมุติว่าเฮาซื้อเลขไปแล้วจังซี้เป็นตาถูกบ่มีอิหยังเฮ็ดให้ให้เฮามีความรู้สึกมีสัมผัสอิหยังจั่งซี้บ่น้องสุ
ก็มันฝันประมาณว่าได้กินข้าวนำหมู่จั่งซี้แหมค่ะ
โอ้ฝันได้กินข้าวกินปลา
ค่ะ แต่ว่ามันฝันฝันคราวเดียวบ่แม่น
บ่บ่กินข้าวแลงบ่เนาะ บ่ บ่บ่กินข้าวแลงบ่เนาะ
ค่ะฝันแบบว่ากินข้าวนำกันซุมกันข้าวข้าวกินนำกันหลายคนจั่งซี้แหมค่ะ
โอ้เปลี่ยนซั่นแต่เก่าคันคันคันฝันได้อยู่ได้กินนี่ผู้เฒ่าคิดว่านี่เนาะผู้เฒ่าเคยเว้าสู่ฟังว่าคันฝันว่าได้กินข้าวเลขที่เฮาซื้อแล้วมันสิเข้าจังซั่นเป็นความเชื่อของผู้เฒ่าผู้โตที่เพิ่นเคยเว้าสู่ฟังอันอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าอ่าแต่ว่าแต่ละบุคคลเนี่ยฝันแต่ละคนนี่มันสิมันสิตีไปบ่คือกันเด้อ่าลางคนก็ฝันว่าอ่าถ้าฝันเห็นเลือดก็สิได้โชคจังซี่นะลางคนก็ฝันว่าคันเหยียบขี้ก็สิได้โชคจังซี่นะในส่วนตัวของน้องอ่าสูเองนะครับ ฝันว่าได้กินข้าวงวดก่อนฝันว่าได้กินข้าวบ่เลขอีกนะ
ก็ฝันค่ะ
ฝันว่าได้นั่นได้นี่จังซี่บ่
แม่นค่ะ
แสดงว่าเลขเข้าแล้วเนาะนี่
อืมครับแสดงว่า
สามเก้า
แสดงว่าเลขเข้าแล้วอยู่ในนี่ล่ะก็แปลว่ามีหนึ่งมีหกมีสามมีเก้า
ครับ
แต่ว่าสิออกตัวใดเท่านั้น
ค่ะ
เออก็ลองเอาไปวิเคราะห์เป็นแนวทางเบิ่งเนาะเออเอาสำหรับคลิปนี้ก็สิรบกวนน้องสูเท่านี้มีอีหยังฝากถึง เอฟ ซี บ่
ค่ะก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะสิตีเป็นตัวเลข แปลว่าจับปลาเอ้ย ขนปลามาเนี่ยค่ะ จะตีเป็นทางขนปลาหรือจะเอาทะเบียนรถคือทางสุตีก็ได้เด้อค่ะ
อืม
ค่ะ
คันสมมุติว่าขนป่านี่เนาะขนป่านี่เนาะผู้ฝันนี่ก็ตีเป็นสี่ป่านี่ก็สิตีเป็นเจ็ดเป็นแปดสมมุติว่าอันนี้เฮาเฮาคุยกันเนาะเฮาปรึกษากันอ่าเฮาปรึกษากันเฮาสิตีเป็นซั่นได้บ่ก็วิเคราะห์เบิ่งพิจารณาเบิ่ง
ค่ะเพราะปลา จ้ะ ค่ะ
เนาะแต่ว่าในส่วนตัวของน้องสูนี่เองนี่ก็ให้ว่าอ่าตัวเลขที่ชอบก็คือเลขทะเบียน
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ให้ว่าดวงเฮงกับเลขสามเก้าวันสองวันนี้ก็เลยสิมูดสามเก้าอีก
แม่น แม่นรูดไว้แล้วค่ะรูดไว้แล้ว
อ่าพูดรูดอ่าโอ้มูดไว้แล้ว
ค่ะ
อ่างวดก่อนออกสามหกก็ปีนตัวตัวเลขเก้านี่ปีนไปปีนกลับ
มันก็หนึ่งหกไหมคะหนึ่งหกสามเก้านะไหมคะ
หนึ่งหกสามเก้า
ค่ะ
โอ้ก็คือสามหกนี่เนาะ
แม่นค่ะ
โอ้เอาซื้อซับไปซับมาเลขนี่เลขสี่ตัวเนาะ
ค่ะ
วันนี้ก็สิเป็นแปดสามเก้าเพราะว่าปอปอป่ามันต้องแปดครับแก้ป่า
โอ้แก่ปลานี่สิเป็นแปด
โอ้ค่ะอ๋อค่ะ อันนี้ก็แล้ว
ครับ
อืม
แต่ทาง เอฟ ซี ตีเนาะค่ะ
อืมก็เอาก็แล้วแต่
ค่ะทางสู้ก็มักแต่สามเก้าเนี่ยค่ะ
อ่า สิพิจารณาเด้อพ่อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
อ่าสิพิจารณาเบิ่งคันมักคันชอบก็จัดครับ ถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่าน
ค่ะ ค่ะ
นะครับทางช่องก็นำเสนอให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับมื้อนี้ก็ทำคลิปนี้ก็ถือว่าอ่าได้แนวทางบ่น้อยก็หลายฝากตอนพ่อพี่น้อง เอฟ ซี เพราะฉะนั้นก็อ่าคลิปนี้ก็คือที่รบกวนน้องสูเท่านี้นะครับจังไดขอบคุณน้องสูหลายๆครับขอบคุณน้อง
ค่ะ ค่ะ
คร
สูหลายๆ
ับสวัสดี
ค่
ครับ
ครับ
ะ
นะครับเดี๋ยวจังไดคลิปหน้าค่อยมาพบมาพ้อมีความเคลื่อนไหวจังไดมันจ่อมือมานี่เคยฝันบ่คันสมมุติว่าจ่อมือจ่อเว้นมามีการเปลี่ยนแปลงบ่ฮื้อซื้อแล้วแล้วโลด
ซื้อแล้วแล้วเลยค่ะ
โอ้ซื้อแล้วแล้วเลยเนาะ
ค่ะ
อืมอ่ะเอาสั้นละซั่นนะรบกวนน้องสูเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ